ครับก็สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยละกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องโนบิตะคุงเนาะ ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับทุกคน โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับ Resource Pack เนาะซึ่ง มีคนขอผมมาขอ Resource Pack บอกวันหน่อย ขอ Resource Pack บอกเวลาหน่อย ซึ่ง จริงๆตอนนี้ครับทุกคนผมพยายามหาแล้วแต่ผมหาไม่เจอ อาจจะเป็นเพราะว่ามันยังไม่รับ หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะ ซึ่งก็จะมาแจกแต่พวกที่ว่ามันรับ หนึ่งจุดสิบเจ็ด แล้วมันก็ ค่อนข้างน่าสนใจอะ โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับ Resource Pack Dip Pack Bedrock Lite ถ้าผมอ่านถูกนะ โอเค อันนี้ก็เป็นภาพ screenshot นะครับทุกคน ผมชอบตรงนี้นะ มันเหมือน Faithful เลย แต่ว่าพวกบล็อกอันเนี้ยผมว่ามันจะเนียนตากว่านะ อันนี้เป็นระดับ light ก็คือระดับแบบลื่นๆนะ ระดับเล็กๆ โอเคครับ อันนี้ก็จะมี ลองไปอ่านดูแล้วกันนะว่ามันเปลี่ยนอะไรบ้าง โอเค แล้วก็มีอะไร เปลี่ยนซอมบี้วิลเลเจอร์ ซอมบี้พิกลิน โอเค ก็เปลี่ยนหลายอย่างนะ โอเคครับ ผมจะทำการโหลดตัวบนสุดนะอันนี้จะเป็น ในแบบของ Java นะ แต่อันนี้จะเป็น จะเปลี่ยนตัวเกมเราให้มัน มันเหมือนคล้ายๆ Bedrock อะครับทุกคน โอเค กดคลิกเฮีย โอเค อย่าบอกนะว่า ไหนลองอันนี้สิ อันล่างสุดเหรอ เหมือนเมื่อกี้มันต้องเสียตังค์ซื้อเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมลองเข้าอันนี้หน่อยละกัน ค่อนข้างโหลดนานหน่อยเพราะว่า ตอนนี้ที่บ้านฝนตกเนาะ โอเค มันจะมาให้ผมไหมเนี่ย โอเคครับ กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะ ก็ให้เราทำการเลือกอันข้างล่างสุดนะครับทุกคน อันนั้นผมเข้าใจผิดเนาะ โอเค ต่อไปกดคำว่าฟรี แล้วก็กดตรงนี้ครับ ดี ไอ เอส แล้วก็กดกากบาทออก แล้วก็รอ สิบ วิ แล้วก็จะ เขาจะให้เรากดกากบาทออกอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคน โอเคครับ แล้วก็ต่อไปมาที่ตรงว่า con กด con โอเค รอแป๊บหนึ่งแล้วกัน อยู่ดีๆมันก็ช้าเฉยเลย ก็ในคลิปนี้ผมจะเปิด ผมจะมี สามอย่างก็คือ หนึ่งเลยผมจะให้ดูเนาะ ให้ผู้ชมดูว่ามันเป็นยังไง ส่วน โอ้ย คือช้าใช่ล่ะ แล้วก็จะมีการสอนบินสำหรับกันคนที่ต่อ โอ ที จี เนาะ ก็คือต่อเมาส์กับคีย์บอร์ดเล่นกับมือถือ แล้วก็จะเปิดการตั้งค่าในตัวเกม แล้วก็การตั้งค่าเมาส์กับคีย์บอร์ดให้ดูแล้วกันว่าผมมีการตั้งค่ายังไงเนาะ โอเคครับ เสร็จแล้วเราทำการกดดาวน์โหลด ต่อไปไปที่ เอ เอส File Explorer ก็สำหรับคนที่ทำไม่ได้ก็อาจจะเป็นกับมือถือนะ คืออันนี้มันเป็นส่วนเสริมนะครับทุกคน มันไม่ใช่ว่ามันจะ support กับมือถือทุกเครื่องนะ โอเคครับ ต่อไปไปที่ internal storage มาที่ดาวน์โหลด จะเจอไฟล์อันนี้นะ สมมุติคนที่ลง คนที่กดสองครั้ง มันเป็นไฟล์ เอ็ม ซี Pack นะ จริงๆเราต้องกดสองครั้งเพื่อเปิด แต่ว่าผมจะทำการเปลี่ยนเป็นไฟล์ zip เพื่อที่ว่าจะบอกสำหรับคนที่ลงแบบไฟล์ เอ็ม ซี Pack ไม่ได้ เสร็จแล้วให้เรากดเพิ่มเติม เปลี่ยนชื่อ เป็นเปลี่ยนเพิ่มตรงไฟล์ zip พิมพ์ว่าจุด zip ขึ้นมา แล้วก็กดตกลง ต่อไปกดที่ตรงนี้นะ กดค้าง กดเพิ่มเติม แล้วก็กดแตกไฟล์ไปที่ เลือกเส้นทาง เลือกตรง เอส ดี card เลือกเกม แล้วก็เลือกคอมโมแจง มาตรงนี้นะ Resource Pack เสร็จแล้วให้เราให้เราทำการกดตกลง แค่นี้แหละครับ วิธีการลง สำหรับวิธีการแตกไฟล์ แต่ผมจะลงเป็นแบบว่า เป็นไฟล์ เอ็ม ซี Pack ที่มันให้มาแล้วกัน ผมก็จะกดสองที่ สำหรับมือถือที่รองรับการลงแบบนี้คือกดสองทีมันจะเข้าเกมเลยเนาะ แต่สำหรับคนที่มือถือไม่รองรับก็ลองแตกไฟล์ดู ถ้าแตกไฟล์ไม่ได้ก็ลองแตกใหม่อีกรอบนึง ถ้าไม่ได้จริงๆก็แนะนำให้ ลงตัวอื่นเนาะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเจอกันในเกมเลยดีกว่า โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมแล้วเนาะ สำหรับวิธีการลงก็น่าจะรู้กันแล้วแหละ ก็แค่การลง Resource Pack เนาะ โอเคครับ มันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะ ก็คือ ผมว่ามันสวยดีนะ ในสายตาในมุมมองผมนะ ผมว่ามันสวย บล็อกไม้ก็ค่อนข้างสวยนะ โทเทมอะ ตรงโทเทมอะโคตรน่ารักเลยครับทุกคน ปึ๊บ อันนี้ในคลิปที่แล้วผมทำไม่เสร็จนั่นเอง ผม ไม่ใช่ผมทำไม่เสร็จหรอก ผมลืม โอเค ตอนนี้ก็มืดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ภายในกันว่า มีการเปลี่ยนแปลงไง โอเค พวกกล่องค้า พวกกล่องอันนี้ก็ดูแบบ ผมว่าดูดีขึ้นนะ ก็ดูดีขึ้นกว่า เนี่ย พวก พลุพวกไม้อะไรอย่างเงี้ย ก็ดูดีสวยขึ้นนะ ที่ขุดก็ดูดีขึ้นมานิดนึง มันเป็นแค่ขนาด สามสิบสองคูณสามสิบสอง นะครับ ทุกคน มันจะไม่ชัดเหมือน หกสิบสี่ นะ ก็คือมันจะ แต่ว่ามันจะลื่นกว่าเนาะ หรือเปล่า โอเค เรามาดูกันว่า การตั้งค่าของผมเป็นยังไง ไปที่ setting เนาะ เดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าของผมกัน โอเค มาหรือยัง รอแป๊บนึงแล้วกันเนาะ มันก็จะช้าๆหน่อยนะ โอเค สำหรับทัชอันนี้ทัชผมไม่อะไรแล้วนะ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้เนาะ แล้วก็มาตรงนี้เนาะ วิดีโอ แสงผมเปิดสุดนะครับทุกคน อันนี้ผมจะเปิดแค่อันล่างเนาะ ไอตัว กระดาษอะ ไอตัวกระดาษที่มันจะโผล่ตรงเนี้ย แล้วก็ประมาณนี้นะ ไออันนี้ผมก็เปิดไว้ แต่ว่าอันที่ผมปิดก็จะมีอันนี้เนาะ แล้วก็ข้างล่างอันนี้ผมปิด สองอันเนี้ยผมปิด ผมตั้งเป็นคลาสสิก แล้วก็อันเนี้ยผมตั้งแค่ ผมตั้งเป็นลบสองนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันใหญ่เกิน ส่วนการ render chunk ผมเปิดแค่หกนะ เพราะว่าผมไม่ได้ต้องการมองอะไรไกลขนาดนั้น ส่วนในส่วนของคีย์บอร์ดกับเมาส์ ผมตั้งเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ เนาะ แล้วก็เปิด Full Keyboard แล้วก็ Attack Attack ก็คือการตีผมเปลี่ยนเป็นตัว E นะ แล้วก็ Use Item Use Item ผมจะเปลี่ยนเป็นคลิกซ้าย นี่คือคลิกซ้าย คลิกขวาไม่ได้นะ คลิกขวามันจะเป็นการกดกลับ ส่วน Drop Item กับ Hotbar ก็เป็นเหมือนเดิมนะ แล้วก็จะมี Inventory จะเปลี่ยนมาเป็นตัว C แล้วก็จริงๆไอตัวเนี้ยจะเป็น มันจะเป็น มันจะเป็น เอฟ ห้า แต่ว่าผมเปลี่ยนมาเป็นตัว F เนาะ เพราะว่าเพื่อที่ว่าผมจะได้กดง่ายๆ แล้วก็ต่อไป อันสุดท้ายก็คือวิธีการบิน ผมเริ่มจากการอยู่บนที่สูง แล้วก็วิ่งกระโดดสองที แล้วก็กดที่เมาส์ทีหนึ่ง อันนี้คือพื้นฐานเลยนะ ก็คือผมจะเริ่มจากที่สูง ส่วนวิธีต่อมา พอเราเริ่มจากที่สูงจนชินละ ต่อไปให้เราเปิดมุมมองนี้ กดกระโดดสอง กดเดินหน้า กดวิ่งอ่ะ กดวิ่ง กระโดดสองที จังหวะที่เรากางปีกอะครับทุกคน จังหวะนี้นะ ดูดีๆ ปึ๊บ จังหวะเนี้ย เราต้องรีบคลิกเมาส์ซ้ายนะ คลิกเมาส์ซ้ายทีเดียวพอ แล้วมันจะทำการบินให้เรา คอยดูนะครับทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างเงี้ย แล้วก็พอเราคลิกซ้าย คือเราบินมุมมองนี้จนชินละ ต่อไปก็คือมุมมองนี้นะ ปึ๊บ ปึ๊บ ถามว่ามุมมองนี้ใช้อะไรดู ดูตรงไหน ผมดูตรงไอตัวตุ๊กตากระดาษครับทุกคน ว่าช่วงที่ตุ๊กตากระดาษมันกางปีกอะมันคือตรงไหน ดูใหม่นะอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหม มันจะมีจังหวะที่ตุ๊กตากางปีก แล้วก็จะทำการกดคลิกเมาส์ซ้าย แล้วก็บินตรงนั้นแหละครับทุกคน ปึ๊บ ร่วง โอเคครับ สำหรับผู้ชมใหม่เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่ผมเล่นเอาชีวิตรอดนะ ก็สามารถมาดูซีรีส์เอาชีวิตรอดผมได้นะ ซึ่งผมลงทุกวันแหละนะ ถ้าไม่มีปัญหาก็คลิปหนึ่งลงตอนเช้า คลิปหนึ่งลงตอนเย็น ถ้าไม่มีปัญหาอะไรได้ลงแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าไฟล์มีปัญหาหรืออะไรมีปัญหาก็จะลงช้าหน่อยนะครับทุกคน โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละ ก็รู้สึกว่ามีความดูดีเหมือนกันนะ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยติชมได้นะครับทุกคน ผมตอบทุกคอมเมนต์เลยนะที่ผมเห็นนะ แต่อาจจะมีบางคอมเมนต์ที่ตกหล่นอาจจะไม่เห็นทีหลัง เพราะว่าบางที YouTube ผมมันก็ไม่ยอมแจ้งเตือน มันเป็นแมวอะไรก็ไม่รู้นะ โอเคครับ เราเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ บ๊ายบายครับ